OSHI NO KO หรือเกิดใหม่เป็นลูกโอชิหนึ่งในการ์ตูนที่ได้รับความนิยมและกระแสที่ดีที่สุดในซีซั่นนี้กับเรื่องราวของโกโร่หนุ่มสูตินรีแพทย์ที่เขามีความชื่นชอบและเป็นแฟนคลับของไอดอลวงบีคอนอย่างมากและคนที่เขาชื่นชอบมากที่สุดนั่นก็คือโอชิโนะไอแต่ด้วยความบังเอิญนั่นเองในวันหนึ่งที่เขากำลังทำงานอยู่นั้นเขาได้พบกับโอชิโนะไอและเธอก็มีความลับบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นั่นก็คือเธอนั้นได้ตั้งท้องกับดาราคนนี้ซึ่งไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้ซึ่งโกโร่นั้นด้วยความเป็นหมอที่ดีเขาเลยพยายามปิดบังกับความลับนี้ของโอชิโนะไอในฐานะหมอและแฟนคลับคนคนหนึ่งและด้วยความมุ่งมั่นของโอชิโนะไอเขาเลยจะทำทุกอย่างเพื่อจะช่วยการคลอดในครั้งนี้ให้จงได้แต่ว่าในวันนั้นนี่เขาได้พบเจอกับ stalker ที่ได้ตามตัวของโอชิโนะไอและเขาได้กระทบกระทั่งกับ stalker คนนั้นจนเขาได้ตกหน้าผาจนเสียชีวิตและในณวินาทีนั้นเองที่จิตใจและร่างกายเขาจะดับสูญนั้นเขาได้เกิดใหม่เกิดใหม่กลายเป็นลูกของโอชิโนะไอและเรื่องราวก็ผ่านไปหลายต่อหลายปีกับการที่เขากลายเป็นลูกของโอชิโนะไอทำให้เกิดเรื่องราวอีกมากมายจนในที่สุดก็มีเรื่องราวและเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างจาก stalker คนเดียวที่ทำให้เขาเสียชีวิตแต่นั่นมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของความแค้นเพราะคนร้ายตัวจริงนั้นถึงจะเป็น stalker ที่ฆ่าของโอชิโนะไอหรือแม่ของเขาก็จริงแต่ว่าคนที่สามารถรู้ที่อยู่หรือตำแหน่งการอยู่และรู้ความจริงหลายส่วนของโอชิโนะไอได้ stalker ธรรมดาไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอนและคนที่สามารถทำได้ก็มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือพ่อของพวกเขานั่นเองเพราะฉะนั้นคนร้ายตัวจริงต้องเป็นดาราหรือศิลปินใครสักคนหนึ่งที่เป็นพ่อเขาอย่างแน่นอนและนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของการแก้แค้นและการตามหาคนร้ายที่แท้จริงที่อยู่ในวงการบันเทิงวงการแห่งคำโกหกและแสงสีเสียงและอาควานั้นจะสามารถหาคนร้ายที่แท้จริงได้หรือไม่ก็คงต้องติดตามในเรื่องราวของเกิดใหม่เป็นลูกโอชิหรือ OSHI NO KO นะครับก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านพบกับผมวิวิจาช่อง Vind to Go วันนี้ในช่วงรายการแนะนำของเรื่อง OSHI NO KO หรือเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับซึ่งวันนี้ผมจะทำช้าไปหน่อยเพราะในณตอนนี้ถ้าผมลงคลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแปลว่าเรื่อง OSHI NO KO จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำกับหลายสิ่งหลายอย่างกับผู้ชมหลายๆท่านที่ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะดูเรื่อง OSHI NO KO อีกไหมหรือมีอะไรบ้างที่น่าสนใจบ้างหลังจากจบไปแล้วของเรื่อง OSHI NO KO กับกระแสที่ทิ้งไว้นะครับเรื่องแรกที่ผมต้องพูดไว้ก่อนเลยนั่นก็คือซุยโอที่ทำของเรื่อง OSHI NO KO ซุยโอนี้มีชื่อว่าซุยโอโด คาโคโบซึ่งซูโอนี้ผมผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าซูโอโดคาโคโบนั้นเป็นหนึ่งในซูโอที่ผมเคยคาดการณ์และเคยบอกมาหลายต่อหลายครั้งในหลายคลิปในสมัยก่อนนู้นๆแล้วว่าซูโอนี้เป็นหนึ่งในซูโอที่บ้าพลังและเป็นหนึ่งซูโอที่กำลังพัฒนาไปอยู่ในจุดที่จะเป็นหนึ่งในซูโอที่จะไปขึ้นในระดับสูงจากเมื่อก่อนนั้นมีหลายการ์ตูนที่ทางซูโอโดคาโคโบที่เขากำลังจะก้าวทะยานสู่ไปถึงในระดับที่เป็นซูโอใหญ่ซึ่งในที่สุดในณตอนนี้และณเวทีนี้ซูโอโดคาโคโบโดยการทำเรื่อง OSHI NO KO หรือเกิดใหม่เป็นลูกโอชิพวกเขาก็ทำได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับการสร้างชื่อให้ตัวเองเป็นอยู่ในตลาด mass ที่สุดและเป็นหนึ่งในซูโอที่กล้าพูดได้เต็มปากแล้วว่าเป็นซูโอน้ำดีในที่สุดจากสมัยก่อนพวกเขาทำการ์ตูนอะไรมาแล้วบ้างเหรอส่วนใหญ่แล้วจะทำในเรื่อง love comedy และการ์ตูนอะไรที่มันคล้ายๆกับทำนองนี้อยู่แล้วแต่ว่าพอเขาได้มาจับเรื่อง OSHI NO KO หรือเกิดใหม่เป็นลูกโอชิพวกเขาก็ใส่สุดอย่างเต็มที่อย่างมากๆมันเลยกลายเป็นสิ่งที่ลงตัวในครั้งนี้กับเรื่อง OSHI NO KO และไม่เพียงเท่านั้นสิ่งนี้ถูกยืนยันโดยการที่ว่า OSHI NO KO หรือเกิดใหม่เป็นลูกโอชิในตอนที่หนึ่งที่หลายคนก็รู้ดีนะครับว่าเรื่อง OSHI NO KO หรือเกิดใหม่เป็นลูกโอชิในตอนแรกนั้นฉายระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีแต่สิ่งที่เจ๋งแจ๋วกว่านั้นนั่นคือเรื่อง OSHI NO KO นั้นในตอนที่หนึ่งเขาใช้ระยะเวลาตอนที่หนึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงก็จริงในทางสตรีมมิ่งต่างๆแต่ในประเทศญี่ปุ่นมีการโปรโมทและมีการฉายในโรงภาพยนตร์ซึ่งเป็นการโชว์ถึงศักยภาพของการ์ตูนเรื่องนี้ถึงความโด่งดังและความสนใจซึ่งพอการ์ตูนเรื่องนี้ฉายลงทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจถึงงานคุณภาพและเนื้อหาต่างๆที่เขาอัดเนื้อหาช่วงต้นของเรื่องราวที่เป็นจุดที่พีคที่สุดที่ผมเล่าไปในช่วงของเกริ่นเนื้อเรื่องในช่วงแรกไปว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นและมันพอมันเกิดเรื่องราวนี้แล้วมันส่งผลถึงเรื่องราวต่อจากนั้นยาวมากเพราะฉะนั้นหนึ่งชั่วโมงที่อัดแน่นถึงเนื้อหาและงานคุณภาพที่ฉายในโรงภาพยนตร์ไปบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าการฉายในโรงภาพยนตร์ของ OSHI NO KO นั้นเสียตังค์นะครับและบอกไว้เลยว่ารายได้ที่เขาได้จากการเปิดรอบฉายที่เป็นโรงภาพยนตร์บอกเลยว่าคุ้มค่ากับที่พวกเขาลงทุนไปแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างมากๆเพราะฉะนั้นทุกคนเลยไม่ต้องแปลกใจทำไมงานคุณภาพหลังๆถึงยังคุณคุณภาพได้ดีและเจ๋งแจ๋วแบบนี้ไม่บวกกับเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างที่เนื้อหาที่มันเข้มข้นและการเปิดเผยถึงเรื่องราวของวงการบันเทิงวงการบันเทิงญี่ปุ่นทุกวงการและนี่คือเรื่องที่สองที่ผมอยากจะพูดนั่นคือการเปิดเผยถึงวงการบันเทิงทุกรูปแบบที่เป็นวงการบันเทิงทั้งในรูปแบบของซีรีส์หนังภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นหนังรูปแบบไหนก็ตามนะครับว่าจะเป็นหนังภาพยนตร์ปกติหรือแม้แต่หนังร้ายแอคชั่นก็มี เช่นเดียวกัน และมีการพูดถึงวงการบันเทิงของอื่นๆด้วยทั้งวงการของหนังสือการ์ตูน วงการแอนิเมชันวงการยูทูบเบอร์ในยุคปัจจุบันของประเทศญี่ปุ่นด้วย ซึ่งพูดได้เต็มปากเลยว่า OSHI NOKO นั้นสามารถครอบคลุมถึงวงการบันเทิงทุกวงการได้อย่างแท้จริง ไม่เจาะเพียงแค่เป็นแค่ไอดอลเท่านั้น แต่มันเจาะทุกวงการที่เป็นวงการบันเทิงอย่างแท้จริง และตีแผ่ในด้านมืดของส่วนนั้นของวงการบันเทิงญี่ปุ่นด้วย ที่ทำให้เราตระหนักคิดได้ว่าวงการญี่ปุ่นนั้นเป็นยังไง หรือแม้แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดกระแส และทำให้ทุกคนพูดถึงอย่างมากๆ นอกจากตอนที่หนึ่งแล้วกับการเปิดเผยเรื่องดำมืดของโลกโซเชียลอันดำมืด แม้แต่การ toxic ในของวงการบันเทิง หรือการโดนบูลลี่จากสังคมออนไลน์เช่นเดียวกัน ซึ่งการเปิดเผยในตรงเนี้ยมันทำให้ทุกคนเกิดการตระหนักรู้ และมันทำให้เกิดการพูดถึงเป็นวงกว้างและทำให้การ์ตูนเรื่องนี้เกิดความน่าสนใจมากขึ้น มันไม่ใช่เพียงเป็นแค่การ์ตูนเท่านั้น เพราะการ์ตูนเรื่อง OSHI NOKO นั้น มันเหมือนเป็นการสะท้อนบางสิ่งบางอย่างของสังคมในยุคปัจจุบันที่เราควรต้องตระหนักรู้กับบางสิ่งบางอย่างของวงการบันเทิงที่ส่งผลกระทบให้กับเด็กคนคนหนึ่งหรือส่งผลกระทบอะไรบ้างในวงกว้างซึ่งทำให้การ์ตูนเรื่องนี้มันมีความสนุกสนานมีความน่าสนใจ แต่สิ่งสำคัญที่เป็นแกนหลักนอกจากการเปิดเผยถึงปมและหลายสิ่งหลายอย่างของวงการบันเทิงแล้ว ต้องบอกไว้เลยว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นแกนหลักสำคัญมากๆนั่นคือตัวละครอควาที่จะตามไล่ล่าหาความจริง และหาคนร้ายที่แท้จริงให้จงได้ นั่นก็คือพ่อของเขานี่เองเพราะพ่อของเขาเป็นเพียงแค่คนคนเดียวที่จะสามารถเปิดเผยถึงความลับหลายสิ่งหลายอย่างนี้จนเกิดเรื่องราวในตอนที่หนึ่งซึ่งนั่นคือสิ่งที่ทำให้ตัวอควานั้นค้นหาความจริงอย่างมากๆแม้ว่าต้องต้องใช้วิธีการใดก็ตามแม้ว่าวิธีการนั้นอาจจะเป็นวิธีการที่ดูสกปรกแต่ว่าวิธีการนี้อาจจะทำให้เขาพบเจอกับคนร้ายที่แท้จริงก็เป็นไปได้นะครับซึ่งฝั่งอควาก็จะเป็นในการสืบสวนสอบสวนหาความจริงซึ่ง mood and tone ของอควาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็น mood and tone ที่มีความตึงเครียดมีความดราม่าสูงอย่างมากๆในเรื่องราวแต่ว่าถึงจะมีความดราม่าในเรื่องก็จริงแต่ว่ามันก็จะมีการ weight และ balance ของเนื้อหาความเป็นซีเรียสดราม่าและแกนตลกที่ออกมาเป็นช่วงๆซึ่งทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายในตัวอควาแต่คนที่ทำให้เรื่องราวนี้ผ่อนคลายจริงๆคือเป็นอีกฝั่งหนึ่งนั่นก็คือของรูบี้นี่เองซึ่งผมบอกเลยว่ารูบี้หรือเป็นน้องที่เกิดใหม่อีกชาติหนึ่งเหมือนกันคล้ายๆกับตัวอควาแต่คนนี้เนื้อเรื่องเป็นยังไงผมอยากให้ทุกคนไปดูก่อนในตอนแรกแล้วคุณก็จะรู้ว่าทำไมตัวรูบี้ถึงกลายเป็นบุคลิกอย่างนี้มีความสดใสน่ารักและพูดตรงๆเลยว่าคนน้องคนนี้เป็นตัวขายขำอย่างแท้จริงแต่ว่าการขายขำของเธอนั้นมันมีความเศร้าในเรื่องราวทั้งเรื่องราวในอดีตของเธอในชาติก่อนหรือแม้แต่เรื่องราวที่ทำให้เรารู้ถึงปณิธานและความฝันของรูบี้ว่าเป็นยังไงหรือความพยายามของเธอก็ตามซึ่งทำให้เรารู้สึกสนุกสนานไปกับเรื่องราวได้เสมอไม่รู้สึกเบื่อเลยในการดูแต่ละตอนเพราะมันมีการ weight balance ของความซีเรียสดราม่าและความสดใสน่ารักของตัวละครรูบี้และบวกความเข้มข้นของเรื่องราวที่ทางตัวละครของตัวละครอควานั้นจะไปสืบค้นหรือช่วยเหลือเพื่อนเขาก็ ตาม ซึ่งทำให้เรารู้สึกเลยว่าเรื่องของ OSHI NOKO เนี่ยมัน base balance ได้ดีอย่างมากและทำให้เรารู้สึกถึงหลายมุมมองของวงการบันเทิง และทำให้เราเห็นถึงวงการบันเทิงญี่ปุ่นว่าเป็นอย่างนี้ และเราสามารถย้อนกลับมาในวงการบันเทิงในบ้านเราเลยว่ามันเป็นยังไง และหลายสิ่งหลายอย่างที่ทางเรื่อง OSHI NOKO เปิดเผยเนี่ยสำหรับตัวผมที่เป็นคนทำยูทูบเบอร์มันก็เหมือนเป็นการทำให้เราเห็นถึงตลาดของวงการญี่ปุ่น และวงการในบ้านเราว่าเราสามารถเห็นบางสิ่งบางอย่างได้ในเรื่องราวและเอามาปรับใช้ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งนั่นแหละคือความเจ๋งแจ๋วของเรื่อง OSHI NOKO ทำให้การ์ตูนเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่การ์ตูนเท่านั้นที่เราสนุกไปกับมันและหาความบันเทิงจากมัน แต่เราได้บางสิ่งบางอย่างกลับไปด้วยกับเรื่อง OSHI NOKO หรือเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับนี่คือหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมอยากจะแนะนำแบบเบื้องต้นและแบบคร่าวๆให้กับผู้ชมแต่คนที่ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะไปดูเรื่อง OSHI NOKO ดีไหมแต่นี่คือเพียงเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ความสนุกและหลายสิ่งหลายอย่างที่ทางเรื่อง OSHI NOKO หรือเกิดใหม่เป็นลูกโอชินั้นสื่อออกมาในเรื่องราวผมอยากให้คนไปดูกันเองนะครับในแต่ละตอนของเรื่อง OSHI NOKO เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะดูเรื่อง OSHI NOKO หรือเกิดใหม่เป็นลูกโอชิก็สามารถดูได้ผ่านทาง AniOne AniOneThailand iQIYI bilibili และทาง Netflix นะครับ และณตอนนี้ OSHI NOKO ก็มีในรูปแบบของพากย์ไทยผ่านทาง AniOneThailandULTRA และก็ทาง bilibili และ iQIYI บอกเลยว่าพากย์ไทยดีอย่างมาก จนไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆ และถ้าใครชอบในรูปแบบแอนิเมชันแล้วก็มีในรูปแบบของรูปแบบของสำนักพิมพ์ลักพิมพ์นะครับบอกเลยว่ารูปเล่นดีอย่างมากเลยไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของแอนิเมชันหรือแม้แต่ในรูปแบบของรูปเล่มหรือหนังสือการ์ตูนก็ตามนะครับแล้วก็สามารถไปอ่านแบบรายสัปดาห์ได้ผ่านทางแอปพลิเคชันมังงะพัทหรือเว็บไซต์มังงะพัทนะครับของเรื่อง OSHI NOKO หรือเกิดใหม่เป็นลูกโอชิก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันกับเรื่อง OSHI NOKO หรือเกิดใหม่เป็นลูกโอชิแล้วก็ถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่อง Vind to Go ด้วยนะครับขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ถึงได้จุดนี้ขอบคุณและ bye ครับ